Welcome to Bangkok Bob's.
โอ้คุณบ๊อบขอบคุณมาก thank you I taste นะ
Please taste.
คุณบ๊อบอร่อยมากเลยอ่ะ I taste your beef ball ก่อน
Taste that. We've done it all for you.
บอกไม่ถูกมันนุ่มอร่อยมาก
Maybe because we're using Wagyu meat.
อ๋อใช่เนื้อวากิว
Wagyu, yeah.
เหรอ
Tax-free Wagyu.
อ๋อแจ็คฟริกวากิว
Yeah. 4 minutes only.
อ๋อ
Pop it in the microwave and it's done.
คุณบ๊อบไม่เชื่อแล้ว
No, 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 no. Ching, ching.
คุณบ๊อบทำให้ดูได้ไหม
Sure.
นานาคุณบ๊อบบอกว่า4 นาที
ปกติมีทบอลนี้เราทำกันหลายชั่วโมงเลยนะ
นั่นน่ะสิ As I told you that I cook meatball myself, spend a few hours. You say 4 minutes.
Well, we've done the work for you.
อ่ะ
We've done it, and we've put it in this clever packaging, and we just need to put that into the microwave for 4 minutes. It's taken to cook that spaghetti.
โอเค นานา งั้นต้มสปาเกตตี้ก่อน What you call this kind of packaging?
This is called skin packaging.
Skin packaging มันนิ่ม ละมุนแล้วก็เรียบติดไปกับชิ้นของอาหาร
Food grade.
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีออกซิเจนอยู่ในนี้เลย เพราะฉะนั้นอาหารจึงเก็บได้นานมาก
It says microwave only, especially for microwave.
เขาเขียนเลยนี่ไง microwave use only. Which kind of beef that you make the beef ball?
Grain fed from the rump, top side.
เนื้อสะโพกคุณผู้ชม Put into microwave now.
Please put it in there for 4 minutes.
อ่ะ 4 นาที
ได้ค่ะ
อ่าได้แล้ว
ได้แล้ว
Okay.
โอเค
โอเค
เนี่ยเขาพองขึ้นมาเป็นแบบนี้
อ๋อ มันพองแล้วมันก็เปิดเองอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ คุณบ๊อบก็เปิดแบบนี้คุณผู้ชม โอ้ it look nice นะ ดูสิ มันทำไมมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เราแค่ต้มเส้นเองอะ
Beautiful.
ชีสหน่อย
หมดเลยได้ไหม
ได้ อ๋อ she love grated parmesan.
You already tasted, right?
ใช่ หอมไหม
อร่อยอ่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเองอีกแล้วอ่ะ I no need to cook anything.
But it'll always be quality and value.
แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมจะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพในสไตล์ของ Bangkok Bob's แน่นอน เรามีอะไรพิเศษจะบอกกับคุณผู้ชม อันนี้เป็นลักษณะของลูกชิ้นอยู่ในซอสสำเร็จรูป รับประทานกับสปาเกตตี้ที่คุณผู้ชมสามารถไปต้มเองที่บ้านได้ บรรจุใน packaging แบบนี้สำหรับเข้าเตาไมโครเวฟไม่เกิน 4 นาทีพร้อมเสิร์ฟทันที และพิเศษวันนี้ราคาเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้น ถ้าหากซื้อครบ 3,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ คุณผู้ชมเพิ่มเพื่อนเลย ทั้ง Facebook แล้วก็ที่ Line @BangkokBobs นะคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบ๊อบนะ Thank you. I think my daughter will be very happy. Are you happy?
Oh, of course. This one for sample, right? <laughs>
พบกับคุณบ๊อบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ใหม่ในคราวหน้านะครับ
สวัสดีครับ Please enjoy. Thank you very much. Thank you.